อุ๊ย ใช่ผาแดงสุวรรณภูมิหรือเปล่าคะ
ผาแดงสุวรรณภูมิปี 2568 ทุกคนให้กี่คะแนนครับ ผาแดงสุวรรณภูมิ ตอนนี้ถึงบ้านใครเนี่ย ผาแดงสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านพี่ดิวแล้ว อ้าว ป้าไข่แอบไปดูบ้าน ป้าไข่แอบไปเบิ่งเฮือนพี่น้อง มีคนแอบไปดูบ้าน พายางไปเบิ่งนะครับ อัปเดตความคืบหน้าถึงไหนแล้ว ตอนนี้ผาแดงไปจังใดมื้อนี้ครับ
โอ้ ผาแดงไปตากแดด
ป้าไข่ติดตามในโซเชียลด้วยนะทุกคน เพราะเบิ่งเฮือนทุกมื้อ
เอามาเก็บไม้ออก หาเพิ่นได้มาเฮ็ดกำแพง
ตอนนี้ทุกคน โอ้ ป๊าด นี่ ชอบบ่ป้าไข่ ชอบเนาะ โอ้โห ทุกคน แล้วตอนนี้นะครับ พี่ผาแดงก็ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ถึงฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว โอ้ สร้างไวมากเลยนะ ทุกคนใครติดตามตั้งแต่วันตั้งเสา สร้างเร็วบักคักเลยครับ นี่ สร้างเร็วมาก
2 เดือนกว่าแล้ว
ใช่ ใครที่ติดตามบ้านป้าไข่นะครับ ทุกคนก็รอขึ้นบ้านใหม่ได้เลยนะ เร็วๆ นี้แหละ น่าจะอีกสักประมาณ เนี่ย ปีใหม่แหละ เดี๋ยว ไม่ถึงปีใหม่หรอกเนี่ย ทุกคน สวยมาก โอ้
หมอลำเปิดวงได้ออกมาเลย
เออ มาคณะไหน เดี๋ยว ให้ป้าไข่เลือก
บ่ ว่าจ้างแล้วเด้ ก็เอาคณะนั่นล่ะลูก
จ้างใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงมันปี 70
ไม่ใช่
โตเกียวมิวสิก อยากดูโตเกียวเหรอ
ใช่
โอ้โห อยากดูโตเกียวมิวสิก ทุกคน น้องบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ยินแล้วใช่ไหม บ้านใหม่ป้าไข่เสร็จ โตเกียวมิวสิก จัดไปตามคำขอครับ ใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็นี่แหละ พาแฟนคลับยังอัปเดตบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นความสุขของป้าเนาะทุกคน แล้วก็เป็นความสุขของครอบครัวเรา แต่ตอนนี้พี่ผาแดงคือทั้งวันนะทุกคน แต่พลังงานก็ยังไม่ดรอป แต่ประเด็นคือเอาตรงๆ หน้าหยาไหม
ไม่หยาเลยพ่อ
เออ
หน้ายังผ่องอยู่เลย
ไม่ เอาตรงๆ เอาดีๆ
เอาดีๆ
เพราะว่ามันแต่งหน้าทั้งวันไง
ใช่
ครีมไข่มุก
อุ๊ย
ครีมไข่มุกเลย คนไหนเคยใช้ครีมไข่มุกพี่ดิวนะ คือแบบ อันเนี้ยทาแล้วเนี่ยเห็นไหม คืออันนี้จะไม่ใส่ฟิลเตอร์นะทุกคน อันนี้คือจะสดๆให้เลย เนี่ย คือผิวสว่างกระจ่างใส แต่คนที่เจอตัวจริงพี่ Dew จะบอกว่าพี่ Dew ออร่านะตัวจริงอะ
ใช่
เออ บ่ได้เข้าข้างเจ้าของดอกพี่น้อง เออ แต่วันนี้แฟนคลับเยอะมาก ปื๊ด กล้วยหวีนี่คือใหญ่แท้ กล้วยหวีใหญ่ กินข้าวแลงไปป้าไข่
ยัง
ป้าไข่ล่าสุดเขาไปเที่ยวกรุงเทพนะ หลายคนบอกว่าแบบไม่เห็นป้าไข่เขาไปกรุงเทพ
แม่น
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวกรุงเทพ
ไปเที่ยวงานบวชหลาน
แม่น อาทิตย์นี้
เออ นี่ จบคลิปด้วยการรีวิวกล้วย โอ้โห ป๊อด มาดูใกล้ๆ บ้านที่จะอุดมสมบูรณ์ต้องกล้วยต้องเครือแบบ
โอ้
จริง กล้วยจริงนะ เครือใหญ่มาก ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะ เดี๋ยวพี่ Dew ไปหากับกงกับข้าวดีกว่า ป้าไข่กินแลง กินข้าวแลงปะ รักทุกคนนะ คึดฮอดแฟนคลับบ่ป้าไข่
คึดฮอดจ้า
เออ คึดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง จากมื้อแห่บั้งไฟ สมัยเรียน ม. เป็นคู่จิ้นอินแฮง จนแอบฝันมาฮอดงานแต่ง เสียดายแฮง สร้างบ้านน้อยหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผาแดงของอ้ายเด้อพี่น้อง แล้วอย่าลืมนะคลิปนี้นะครับ ผาแดงปีหน้า จังหวัดไหนอยากได้ตัวพี่ Dew ไปเป็นผาแดงก็ติดต่อมา ไม่มีค่าตัว ไม่เอา ไม่เอา ไม่รับอะไร ถูกใจไปเลย แต่ขอแบบอะไรรู้ไหม ขนมจีน แล้วก็อุดหนุนครีมไข่มุก Dew แค่หนึ่งกระปุก Dew ก็ไปแล้ว ครีมไข่มุกพี่ Dew ใช่ไหมครับป้าไข่ ครีมไข่มุกพี่ Dew ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องครีมไข่
ครีมไข่มุก
พี่
พี่
พี่อะไรครับ
Dew
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เจอกัน
เจอกัน เพราะมันลงมาอยู่